ในช่วงเวลาที่ชีวิตค่อยๆ เคลื่อนเข้าสู่วัยปลาย ความเงียบสงบค่อยๆ เข้ามาแทนที่ความเร่งรีบ วัยที่เราไม่ต้องแข่งขันหรือไขว่คว้าอีกต่อไป กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของเราต้องการสิ่งลึกซึ้งกว่านั้น คือความสงบภายในและความเคารพที่มาจากใจของลูกหลานและคนรอบข้าง ในตอนที่เส้นผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเงิน สายตาไม่ชัดเจนเหมือนเคย และเสียงหัวเราะของเราเบาลง เราเริ่มมองเห็นชัดเจนว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่คำชมเชยจากคนอื่น แต่คือความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ความรักที่ไม่ต้องเอ่ย และความสบายใจ เมื่อได้นั่งอยู่ท่ามกลางครอบครัวที่เคารพและเข้าใจ ผู้สูงวัยบางคนได้รับความรักและการเคารพอย่างจริงใจจากลูกหลาน อยู่ในบ้านอย่างสงบ เป็นศูนย์รวมของความอบอุ่นและปัญญา ขณะที่อีกหลายคนกลับถูกละเลย คำพูดของพวกเขาถูกเมินเฉย เสียงหัวเราะหายไปจากโต๊ะอาหาร และหัวใจก็เงียบเหงาโดยไม่มีใครฟัง เหตุผลของความแตกต่างนี้ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่อยู่ที่วิธีที่เราดำเนินชีวิต วิธีที่เราพูด คิด และปฏิบัติต่อคนรอบข้าง ปัญญาในวัยชรา จึงไม่ได้แปลว่าความเข้มงวดหรือความดื้อดึง แต่คือการเรียนรู้ที่จะอ่อนโยน ยอมถอยในเวลาที่เหมาะสม รู้จักฟังมากกว่าพูด ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และยิ้มเมื่อสถานการณ์ไม่เป็นใจ เพราะความสงบเย็นและเมตตา คือสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเคารพพออย่างแท้จริง สิ่งแรกที่ผู้สูงวัยที่มีปัญญาเลือกทำคือการรักษาใจให้สงบและใช้ชีวิตอย่างมีพลังบวกในวัยนี้ เราไม่สามารถควบคุมสภาพร่างกายได้เหมือนเดิม ความเหนื่อยล้า ความเจ็บป่วย หรือความหลงลืมอาจกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง แต่เรายังควบคุมจิตใจได้ เรายังเลือกได้ว่าจะมองโลกอย่างไร เลือกได้ว่าจะให้เรื่องเล็กน้อยมารบกวนเราหรือไม่ ใจที่ส่งไม่ได้หมายความว่าไม่มีความทุกข์ แต่คือการไม่ปล่อยให้ความทุกข์มาควบคุมเรา การยอมรับว่าเรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านได้ ไม่ต้องถือไว้ให้หนักใจ ไม่ต้องเอามาเก็บในหัวให้นอนไม่หลับ สิ่งที่เราเคยกังวลในวัยหนุ่มสาว เช่นตำแหน่งงาน รายได้ หรือคำพูดของคนอื่น วันนี้กลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ความสงบในใจจึงเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวัยชรา ชีวิตจะงดงามเมื่อเราเริ่มเห็นความสุขจากสิ่งเล็กน้อย เช่นแสงแดดยามเช้า กลิ่นหอมของชาร้อน เสียงหัวเราะของหลาน หรือการนั่งคุยกับเพื่อนบ้านอย่างสบายใจ ผู้สูงวัยที่มองเห็นคุณค่าของช่วงเวลาเหล่านี้ มักจะมีรอยยิ้มที่อบอุ่นและสายตาที่อ่อนโยน เพราะพวกเขารู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องจริงใจและอยู่ในปัจจุบัน การปล่อยวางอดีต และไม่กังวลกับอนาคต คือสิ่งที่ทำให้ปัจจุบันเต็มไปด้วยความหมาย นอกจากนี้ พลังบวกยังช่วยให้สุขภาพดีขึ้น ความเครียดน้อยลง การนอนหลับดีขึ้น และมีภูมิต้านทานทางใจที่แข็งแรงขึ้น ผู้สูงวัยที่มองโลกในแง่ดี มักจะเป็นที่รักของลูกหลาน เพราะพวกเขาไม่บ่น ไม่ตำหนิ แต่เลือกที่จะเข้าใจ และให้อภัยอยู่เสมอ คำพูดของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยกำลังใจ ไม่ใช่การตัดสิน ไม่ใช่การเปรียบเทียบ แต่คือการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตด้วยรอยยิ้ม และเมื่อใครได้ฟัง ก็จะรู้สึกสบายใจ เหมือนได้รับพลังจากความเมตตาอ่อนโยน ความสงบในใจยังช่วยให้เรายอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น เช่นการอยู่คนเดียวเมื่อลูกหลานมีชีวิตของตัวเอง การเงียบเมื่อไม่จำเป็นต้องพูด หรือการยิ้มแม้จะไม่ได้รับการตอบสนองตามที่หวัง เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ควบคุมได้มีเพียงตัวเราเอง ไม่ใช่คนอื่น เมื่อใจไม่คาดหวัง ใจก็ไม่ผิดหวัง และความสุขก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นในทุกวัน สุดท้ายนี้ ผู้สูงวัยที่รู้จักรักษาใจให้สงบ คือผู้ที่เข้าใจว่าการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าหมายถึงการใช้เวลาที่เหลือด้วยความหมาย ไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและความรัก เพราะเมื่อเรามีใจที่นิ่ง ความเคารพจะตามมาเอง ลูกหลานจะรู้สึกได้ถึงพลังเงียบที่อบอุ่น และอยากเข้ามาใกล้ อยากพูดคุย อยากเรียนรู้จากเรา เพราะเราไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ในบ้าน แต่คือรากฐานของครอบครัว คือแสงอุ่นในวันที่เหน็บหนาว ในบทต่อไป เราจะพูดถึงคุณสมบัติที่2ของผู้สูงวัยที่มีปัญญา นั่นคือการรักษาความภาคภูมิใจในตัวเองผ่านคำพูด และการกระทำที่สง่างาม หากคุณพร้อมแล้ว เราจะไปต่อทันที เมื่อกาลเวลาพาเราก้าวเข้าสู่วัยชรา ร่างกายอาจอ่อนล้าลง กำลังวังชาไม่เหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังรักษาไว้ได้เสมอ คือศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ ความรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่า ยังมีสิ่งดีงามที่จะมอบให้กับโลกใบนี้ แม้จะไม่สามารถทำงานหนัก หรือช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนเมื่อก่อน แต่การดำรงอยู่ของเรายังเต็มไปด้วยความหมาย หากเราเลือกดำรงอยู่ด้วยความสง่างาม และมีจิตใจที่ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนที่น่าเวทนา การรักษาความภาคภูมิใจในตนเองในวัยชรา ไม่ได้หมายถึงความหยิ่งหรือการยึดมั่นในทิฐิ แต่คือการเข้าใจว่าคุณค่าของเราไม่ได้ลดลงตามอายุ เราอาจจะไม่สามารถปีนบันไดสูง หรือแบกของหนักได้เหมือนก่อน แต่เรายังสามารถเป็นแบบอย่างแห่งความนิ่ง ความมั่นคง และความมีสติให้กับคนรุ่นหลังได้อย่างไม่เสื่อมคลาย ผู้สูงวัยที่มีปัญญาจึงไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยล้าเปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นคนขี้บ่น ขี้น้อยใจ หรือเอาความเศร้ามา เป็นข้ออ้างในการเรียกร้องความสนใจ หลายคนเมื่อถึงวัยหนึ่ง เริ่มบ่นถึงโรคภัยไข้เจ็บ เริ่มเล่าถึงความลำบากในอดีต หรือเริ่มพูดถึงความเสียสละของตนเองในวันวานด้วยความรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นคุณค่า แม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นความจริง และอาจเกิดจากความรักและความหวังดี แต่เมื่อพูดซ้ำๆ กลับกลายเป็นภาระทางอารมณ์สำหรับคนฟัง คนฟังอาจรู้สึกผิดอึดอัดหรืออยากหลีกเลี่ยง ผู้สูงวัยที่เข้าใจชีวิตจะเลือกพูดในเวลาที่เหมาะสม พูดให้น้อยลงแต่ลึกซึ้งขึ้น เลือกใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ มากกว่าคำพูดที่ทำให้บรรยากาศมืดมน คนที่มีศักดิ์ศรีในตัวเอง จะไม่บ่นว่าเหนื่อยหรือแก่ แม้ในวันที่เจ็บป่วย ก็ยังยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง เพราะรู้ว่าความเข้มแข็งไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ใจ เขาจะไม่เปรียบเทียบลูกหลานกับใคร ไม่ตำหนิว่าใครไม่ดูแลหรือไม่รักเขา เพราะเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียกร้อง แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถส่งผ่านออกไปด้วยตัวเอง เมื่อเราให้ความรักโดยไม่เงื่อนไข เราจะได้รับมันกลับมาอย่างบริสุทธิ์ การรักษาความภูมิใจในตัวเองยังรวมไปถึงการดูแลภาพลักษณ์ของตนเอง ไม่ใช่เพื่อความสวยงามทางภายนอก แต่เพื่อแสดงออกถึงความเคารพต่อตัวเองและผู้อื่น ผู้สูงวัยที่แต่งตัวเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน แม้จะเป็นเสื้อผ้าเรียบง่าย ก็ยังดูน่าเคารพและสง่างาม ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ดูแลตนเอง คนรอบข้างอาจมองเราอย่างเวทนา แทนที่จะรู้สึกชื่นชม คนที่มีความภูมิใจ ในตัวเองรู้ว่าการดูแลตัวเอง คือการให้เกียรติผู้อื่น เพราะการพบเจอของทุกวันคือการส่งต่อความรู้สึก เราส่งความสง่างามออกไป เราก็ได้รับการยอมรับกลับมา ในครอบครัว ผู้สูงวัยที่มีศักดิศรีจะไม่สั่งสอนด้วยเสียงแข็ง แต่ด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ เขาไม่คาดหวังให้ลูกหลานทำตามทุกอย่าง แต่จะคอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงใย สนับสนุนโดยไม่รบกวน และอยู่เป็นร่มเงาที่ไม่บดบังแสงสว่างของใคร เป็นที่พึ่งพิงทางใจที่เงียบสงบแต่ทรงพลัง เพราะศักดิศรีที่แท้จริงคือความเงียบที่อบอุ่น ไม่ใช่เสียงตะโกนเพื่อให้คนยอมรับ สุดท้ายแล้ว ผู้สูงวัยที่มีปัญญารู้ดีว่า ศักดิศรีไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมอบให้ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากวิธีที่เราดำเนินชีวิตทุกวัน ทุกคำพูด ทุกการกระทำล้วนเป็นภาพสะท้อนของตัวเรา เมื่อเรารู้คุณค่าของตนเอง เราจะไม่ต้องขอให้ใครมาเห็น เพราะความเคารพจะเกิดขึ้นเอง จากการที่เราเคารพตัวเองก่อน และเมื่อนั้น ลูกหลานจะมองเห็นแบบอย่างที่งดงาม เห็นเส้นทางชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่มั่นคงและเปี่ยมด้วยคุณค่า เมื่อเวลาผ่านไป และลูกหลานเติบโตขึ้น พวกเขาก็เริ่มมีโลกของตนเอง มีความคิด ความเชื่อ และวิถีชีวิตที่อาจแตกต่างจากที่เราคุ้นเคย ผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อย ยังยึดมั่นอยู่กับบทบาทของผู้ปกครองที่เคยต้องสั่งสอนดูแล และตัดสินใจแทนลูกหลานมาตลอดชีวิต จึงอาจยากที่จะปล่อยให้ลูกได้เดินในทางของตนเอง แต่ความรักที่แท้จริงในวัยชรานั้น ไม่ใช่การควบคุมหรือชี้นำตลอดเวลา หากคือการเรียนรู้ที่จะถอยห่างออกมาอย่างพอดี เพื่อให้พวกเขาเติบโตตามจังหวะชีวิตของตน การเข้าพชีวิตส่วนตัวของลูกหลานไม่ได้แปลว่า เราจะต้องละทิ้งความห่วงใยหรือเมินเฉยต่อปัญหาของพวกเขา แต่มันหมายถึงการยอมรับว่า แต่ละคนมีเส้นทางของตน มีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผู้สูงวัยที่เข้าใจสิ่งนี้จะไม่พยายามเข้าไป มีส่วนร่วมกับทุกการตัดสินใจของลูก ไม่คอยสั่ง คอยเตือน หรือแสดงความเห็นโดยไม่ถูกขอ เพราะพวกเขารู้ดีว่า ความรักที่แท้จริงนั้นเงียบ งาม และให้พื้นที่แก่กัน ในหลายครอบครัว ความหวังดีที่มากเกินไปกลายเป็นแรงกดดันโดยไม่รู้ตัว เมื่อพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเข้าไปแทรกแซงทุกเรื่อง ตั้งแต่การเลี้ยงลูกของลูก ไปจนถึงการใช้เงินของครอบครัว หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของลูกหลาน ความขัดแย้งเล็กน้อยจึงกลายเป็นรอยร้าวที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเพียงแค่คำพูดธรรมดาอย่าง แม่ว่าไม่ควรทำแบบนี้ ก็กลายเป็นแรงสะเทือนใจ เพราะผู้พูดอาจคิดว่ากำลังช่วย แต่ผู้ฟังกลับรู้สึกว่าถูกควบคุม ถูกตำหนิ หรือไม่เป็นที่ยอมรับ ผู้สูงวัยที่มีปัญญาจะรู้จักฟังให้มาก พูดให้น้อย และเลือกพูดเฉพาะเมื่อถูกขอความคิดเห็น พวกเขาจะยอมให้ลูกหลานลองผิดลองถูก และยอมรับว่าความผิดพลาดบางครั้งก็เป็นบทเรียนที่ดีที่สุด พวกเขาจะไม่กล่าวโทษว่า เห็นไหม แม่เตือนแล้วไม่เชื่อ แต่จะพูดว่าไม่เป็นไร ทุกคนก็เคยพลาดได้ เพราะคำพูดเช่นนี้ไม่เพียงปลอบใจ แต่ยังแสดงถึงความเข้าใจและความเคารพในเสรีภาพของลูกหลาน ความเคารพยังหมายถึงการไม่เปรียบเทียบลูกหลานกับใคร ไม่พูดถึงลูกบ้านโน้นที่เก่งกว่า หรือลูกคนอื่นที่ดูแลพ่อแม่ดีกว่า เพราะผู้สูงวัยที่ฉลาดจะรู้ว่า การเปรียบเทียบไม่ได้สร้างแรงจูงใจ แต่มักสร้างความเจ็บปวดและความห่างเหินแทน พวกเขาจะเลือกชื่นชมในสิ่งเล็กๆ ที่ลูกหลานทำได้ดี มองเห็นความพยายาม มากกว่าตำหนิในสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ บางครั้ง ความเข้าพยังต้องมาพร้อมกับความเงียบ เงียบในเวลาที่ลูกหลานมีเรื่องส่วนตัวที่ยังไม่พร้อมพูด เงียบในเวลาที่เห็นสิ่งไม่เห็นด้วย แต่รู้ว่าการพูดตอนนั้นอาจไม่เกิดผลดี ความเงียบของคนแก่ที่ผ่านชีวิตมามากมายนั้น ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการเลือกความสงบและการรอคอยจังหวะ ที่เหมาะสมเพื่อแสดงความรักในแบบที่ลูกหลานพร้อมรับ เมื่อผู้สูงวัยแสดงออกถึงความเคารพในชีวิตของลูกหลาน ลูกหลานก็จะรู้สึกปลอดภัย รู้ว่าตนเองสามารถมีชีวิตของตนเอง โดยไม่ต้องกลัวคำตัดสิน รู้ว่ามีคนอยู่เคียงข้าง แม้ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่พร้อมรับฟังเสมอ และด้วยความรู้สึกนี้ ความสัมพันธ์จะเติบโตขึ้นอย่างลึกซึ้ง ลูกหลานจะยิ่งอยากเข้ามาใกล้ พูดคุย และแบ่งปันชีวิตของตนเอง เพราะรู้ว่าพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจ ในที่สุด ผู้สูงวัยที่เคารพชีวิตส่วนตัวของลูกหลานจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา โดยไม่แย่งแสงแดดจากต้นอื่น พวกเขาอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง ไม่ยึดเหนี่ยว ไม่ดึงรั้ง แต่คอยให้กำลังใจอย่างเงียบๆ และนั่นเองที่ทำให้ลูกหลานนึกถึงพวกเขาด้วยความรัก ความเคารพ และความผูกพันที่แน่นแฟ้น เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ประสบการณ์ในชีวิตก็เพิ่มพูนตามไปด้วย หลายคนรู้สึกว่าตนเองได้ผ่านอะไรมาเยอะ เห็นอะไรมามาก จึงอยากส่งต่อความรู้และประสบการณ์ให้กับลูกหลาน ด้วยความหวังดีและความรักอย่างจริงใจ ทั่วความหวังดีนั้น ถ้าไม่เลือกวิธีการให้เหมาะสม บางครั้งก็อาจกลายเป็นแรงกดดัน หรือแม้แต่ทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหินโดยไม่ตั้งใจ การแบ่งปันที่ดีในวัยชรา ไม่ใช่การสั่งสอนอย่างเคร่งครัด หรือพยายามโน้มน้าวให้ผู้อื่นทำตามสิ่งที่ตนเองเชื่อ หากคือการพูดจากใจอย่างอ่อนโยน การฟังด้วยความเข้าใจ และการรอจังหวะที่เหมาะสม ผู้สูงวัยที่มีปัญญาจะรู้ว่าบางครั้ง ความเงียบคือคำสอนที่ดีที่สุด การยิ้มอย่างเมตตาในเวลาที่ลูกหลานกำลังสับสน มีพลังมากกว่าการตำหนิ หรือซักถามด้วยเสียงดัง หลายครั้งลูกหลานไม่ได้ต้องการคำแนะนำ แต่ต้องการเพียงแค่ใครสักคนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆ โดยไม่ตัดสิน การแบ่งปันที่ออกมาจากความรักอย่างแท้จริง จะไม่ใช่การบังคับ หรือคาดหวังว่าจะต้องได้รับการยอมรับเสมอ มันคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การพูดเมื่อถูกถาม และการฟังเมื่อไม่มีใครพูดอะไรเลย ผู้สูงวัยที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่พยายามแก้ไขทุกปัญหาแทนลูกหลาน แต่จะเปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้เติบโต ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง โดยมีท่านเป็นที่พึ่งทางใจ ไม่ใช่เป็นคนควบคุม ผู้สูงวัยเช่นนี้จะเลือกช่วยเหลือในขอบเขตที่สามารถทำได้ ไม่ฝืน ไม่แบกรับภาระเกินตัว เพราะรู้ว่าการช่วยเหลืออย่างแท้จริง คือการทำให้ผู้อื่นรู้สึกมั่นใจ ไม่ใช่รู้สึกผิดหรือลำบากใจ การแบ่งปันที่ดียังรวมถึงการแบ่งปันความสุข ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหา หลายคนเมื่อแก่ตัวลง มักพูดถึงอดีตที่ลำบาก หรือความเสียสละที่เคยมีในชีวิต ด้วยความหวังว่าลูกหลานจะเข้าใจ แต่ถ้าเล่าบ่อยเกินไป หรือเน้นย้ำมากเกินไป กลับกลายเป็นภาระทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว ผู้สูงวัยที่มีปัญญาจะรู้จักเล่าเรื่องอดีตด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันด้วยความเบิกบาน เพื่อให้เรื่องราวในวันวานกลายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ความรู้สึกผิด นอกจากการแบ่งปันที่เหมาะสมแล้ว หัวใจของผู้สูงวัยที่เป็นสุข ยังต้องเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูและความรัก เพราะสองสิ่งนี้คือรากฐานของจิตใจที่งดงาม เมื่อเรามองโลกด้วยสายตาแห่งความขอบคุณ เราจะเห็นคุณค่าในทุกสิ่ง แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยที่เคยมองข้ามไป ความกตัญญูทำให้เราไม่ยึดติดกับความไม่พอใจ ไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แต่เลือกมองชีวิตด้วยความอ่อนโยน เห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่เหลืออยู่ และซาบซึ้งในสิ่งที่ยังมี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ยังพอไหว การได้ตื่นมาเห็นแสงแดดยามเช้า หรือการได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก ความรู้สึกเหล่านี้ช่วยให้ใจเราอ่อนโยน มีพลัง และส่งเย็นขึ้นในทุกๆวัน ผู้สูงวัยที่มีความรักในหัวใจ ไม่ใช่เพราะหวังว่าจะได้รับการตอบแทน แต่เพราะรู้ว่าการรักคือของขวัญที่ให้ตัวเองก่อนใคร พวกเขาจะไม่เรียกร้องให้ลูกหลานมาดูแล หรือมาคอยถามไถ่ทุกวัน แต่จะมอบความรักด้วยการให้อภัย เข้าใจ และให้อิสระแก่คนที่ตนเองรัก เพราะรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ผูกมัด แต่คือการปล่อยให้เติบโตอย่างอิสระ คนที่มีหัวใจเปี่ยมด้วยความรักและความกตัญญู แม้จะอยู่เพียงลำพัง ก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะหัวใจยังคงเชื่อมโยงกับผู้อื่นด้วยความเมตตา พวกเขายิ้มให้กับเพื่อนบ้าน ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลัง และใช้เวลาทุกวันอย่างมีความหมาย ไม่ใช่เพียงรอเวลา แต่ใช้เวลาให้กลายเป็นของขวัญที่มีค่า ท้ายที่สุดแล้ว การแบ่งปันที่งดงาม และการรักษาความกตัญญูในใจ คือสิ่งที่ทำให้ผู้สูงวัยมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจเราเต็ม เราก็พร้อมจะให้ โดยไม่ต้องการอะไรกลับคืน และเมื่อเรารักผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีค่าที่สุดในสายตาของลูกหลาน โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ บางครั้งความเงียบสงบของบ้านหลังหนึ่ง ไม่ได้เกิดจากการมีข้าวของมากมาย หรือความร่ำรวยทางวัตถุ หากเกิดจากการที่คนในบ้านรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัย เข้าใจ และให้เกียรติกัน โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงวัยกับลูกหลาน สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การให้คำแนะนำหรือดูแล แต่คือการรู้ว่าเมื่อไรควรลดหย่อย เพื่อรักษาความสงบสุขของครอบครัว คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนาน ย่อมมีมุมมองและประสบการณ์ที่ลึกซึ้งกว่าคนรุ่นใหม่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเสียงของพวกเขาควรดังกว่าเสมอ เพราะความเคารพไม่เกิดจากการชี้นิ้วหรือการโต้เถียง แต่เกิดจากการแสดงออกถึงความนิ่ง ความมั่นคงและความอ่อนโยน ผู้สูงวัยที่มีปัญญาจึงรู้ว่า การถอยในเวลาที่เหมาะสม ไม่ได้แปลว่าแพ้หรือยอม หากคือการมอบพื้นที่ให้ลูกหลานได้เติบโตได้คิด ได้เผชิญกับโลกด้วยตนเอง การรู้จักถอยไม่ได้ทำให้ศักดิศรีลดลง ตรงกันข้าม กลับยิ่งทำให้ลูกหลานเห็นถึงความใจกว้าง และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ยามที่บ้านเกิดปัญหา ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราต้องเป็นคนตัดสินหรือเข้าห้าม บางทีเพียงแค่สายตาอ่อนโยน การพยักหน้าอย่างเข้าใจ หรือแม้แต่การยิ้มเบาๆ ก็สามารถเปลี่ยนอารมณ์ทั้งบ้านได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะการถอยอย่างมีสติ คือเครื่องหมายของหัวใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับทุกความขัดแย้ง บ่อยครั้งที่ผู้สูงวัยเลือกเงียบแทนการตอบโต้ เมื่อได้ยินคำพูดที่ไม่ตรงใจจากลูกหลาน พวกเขาเข้าใจดีว่าความรักที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่ใครชนะในบทสนทนา แต่อยู่ที่ใครรักษาน้ำใจของกันและกันไว้ได้ คนที่ยิ่งใหญ่ในบ้าน ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรหยุด เพื่อให้คนอื่นได้รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า การถอยอย่างสง่างยังแสดงถึงความเข้าใจว่าชีวิตไม่มีใครถูกเสมอ และไม่มีใครผิดตลอดไป มุมมองแต่ละยุคสมัยแตกต่างกัน และหน้าที่ของผู้ใหญ่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นแบบที่ตนต้องการ แต่คือการเป็นร่มเงาให้ลูกหลานพักพิงเมื่อล่ม และเป็นแรงใจให้พวกเขาก้าวเดินอย่างมั่นคงในแบบของตนเอง ท้ายที่สุด ความสงบสุขในบ้านไม่ได้เกิดจากการควบคุมกัน แต่เกิดจากความเคารพและความไว้วางใจที่มีต่อกัน ผู้สูงวัยที่รู้จักถอยในเวลาที่เหมาะสมจึงมักเป็นที่รักของทุกคน เป็นคนที่ลูกหลานอยากพูดคุย อยากปรึกษา และอยากใช้เวลาด้วย เพราะรู้ดีว่าในตัวท่านมีทั้งความเข้าใจ และความเมตตาอย่างลึกซึ้ง เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงในวัยชรา ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของที่เรามี แต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ที่เรารักษาไว้ได้ อยู่ที่รอยยิ้มที่เราแบ่งปัน และอยู่ที่ความสงบในใจที่ไม่สั่นคลอนแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงเพียงใด คนที่มีความสุขในวัยปลายชีวิต คือคนที่รู้จักให้อย่างอ่อนโยน รู้จักถอยอย่างสง่างาม และรู้จักอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ หากเราเคยเสียใจกับคำพูดของลูกหลาน หากเคยรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่ได้รับความเคารพ ลองเปลี่ยนจากการโต้ตอบเป็นการยิ้มให้ ลองเปลี่ยนจากการคาดหวังเป็นการปล่อยวาง แล้วเราจะพบว่าสิ่งที่เรามอบให้นั้นไม่ได้หายไปไหน แต่จะกลับมาในรูปแบบของความรัก ความผูกพัน และความอบอุ่นที่แท้จริง การมีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องไร้คุณค่า การเงียบในเวลาที่เหมาะสม อาจกลายเป็นเสียงที่ก้องกังวานที่สุดในใจของลูกหลาน และการเลือกใช้ความเข้าใจ แทนความดื้อดึง คือกุญแจที่เปิดประตูแห่งความรักให้เปิดอยู่เสมอ ในช่วงปลายของชีวิต ขอให้เราทุกคนได้ใช้เวลานี้อย่างสงบ อย่างมีคุณค่า และอย่างเปี่ยมด้วยความรัก เพราะความสุขในวัยชราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง